สบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกคนสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม็ตตี้สะใภ้บ้านสวนนะจ๊ะวันนี้เราก็ได้เข้ามาสวรรค์เนาะทุกคนเนาะเข้ามารับคนสำคัญและก็มางานสำคัญเนาะทุกคนเนาะมารับคนสำคัญมางานสำคัญเนาะทุกคนเนาะ <laughs> เว้าไว้ค้างๆคาๆเนาะทุกคนเนาะเราสิพาทุกคนไปเบิ่งว่าแม่นไผเนาะ มามาบ่อยนะช่วงเนี้ย มาตลอดเลย เดี๋ยวสิพาไปทักทายหน่อยนึงเพราะว่าทางนอกนะเปิดเพลง อันนี้เราก็ได้มาอยู่ฮ้านอาโอเนาะทุกคนเนาะเราเข้ามาเปิดคลิปอยู่ในอยู่ในฮ้านเพิ่นบ่ได้เปิดเพลง <laughs> สิพาออกไปเบิ่งเลยเนาะไปทักทายน้องก่อนเนาะว่าเป็นไผมาแต่ไสเนาะผู้สาวนี่จักสาวมาแต่ไสบ่ลิ้นน้ำหลานเลย แกจะแกล้งหลานบ่ดูดก็แปลว่าบ่อยาก <laughs> ป้อนนมหลานเนาะว่าซั่นอะ Say hi.
สบายดีอาตาสาวผมยา
มาถึงแล้วค่ะ
ว เธอไม่กินเลยอามี่
เออโอ๊ยตายเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เธอเล่น เธอจะเล่นทำไมหนานะบทอย่างหนึ่งก็คืออลิสนี่แหละ
เอาเออ มันใส่ผมมันยับไปได้ไหมติ
คือบ่จะวะ
คือจังแหละแหมอันนี้แหละ คนสำคัญของเราทุกคน สำคัญตลอดเลย
สำคัญทุกเวลา
เออ
นะ
นี่ไงคนสำคัญ
เศร้าเอียเลยที่เนาะ
เออเศร้าละ
น่าจะเศร้าเอียแล้วแหละตอนนี้
Say hi ทักทายสบายดีมาวันนี้มาอะไรทำไมยังไง
เป็นหนึ่งเด้อ
ถามเยอะนะ
โอ้เดี๋ยวนี้อยากจับเว้ย
อันนี้ อามีเป็นยูทูบเบอร์คนต่อไปเนาะ
สบายดีอลิตาสาวผมยาว
อันนี้วะ
วันนี้เดินทางมาจากปากเซ นี่นะกดวันนี้เดี๋ยวเศร้าเลยดิ
เออโอเค
โอ้หนาเขาโหลนนะเลย
โลน
แบบบ่ได้บ่ได้แต่งหน้ามามือนี้
เออก็บ่ได้แต่งเลย
ฮะอม เรียบร้อย
ไปกินนมไม่อิ่มอ่า
ชิกเปื้อนมากเลย
สกปรกอามีกินไม่แล้วหนึ่งเนาะอืมเพลง
ภาษีพากันออกไปลาวเจริญเนาะจักหน่อย แต่ว่าถ้าอลันมาก่อน มาทุกครั้งนี่ต้องได้ไปเนาะเพราะมันเป็นจุดอาหารการกิน
ย้อน ขาดไม่ได้เลย
จริงๆตอนมาเนี่ยไอ้เผิงก็พาแวะเลยได้ แวะอันซื้อแนวกินอยู่บูธปากเซนะ
เออ
แต่ก็ซื้อน้อยหนึ่งอยู่พูดมันแพงอยู่นี่มันถือก็ตาลูกเบิ่งทางเบิ่งดู
เพลงบ่อยู่บัว ฮะโอ๊ย
ผมแพงค่ะได้เริ่มต้นเจ็ดสิบพัน
เฮาก็สั่ง
เริ่มต้นร้อยบาท
เฮาสั่งอาหารน้ำอ่าแล้วได้นี่มักหลายๆนะ
อืมมีแต่โอ้ย
อุ้ย ไอ้ <laughs> เอานี่ไม่มีมารยาทเลย
เอียแล้วลูก
ไหนบอกว่าชาวเอียโยให้หลานนางย่อนะ
อ่ะก็จะมาจับไม่เนาะ
แอะแล้ว <laughs> มีเอื้อมดังบ่ทุกคน ออกเลยอืมโอเคเดี๋ยวสิฮะ
รู้สึกว่ามีหน้าเปลี่ยน
เออน่าเปลี่ยนบ่
อืม
อะ
หน้ายาวขึ้น
ให้ส้มหลานก่อน น่าวีเซฟขึ้นเนาะ
หน้ายาวขึ้น สายตาเธอแรงมากเลย
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลสบายดี
แต่ก่อนบ่ได้อยากจับเดี๋ยวนี้อยากจับเห็นหยังกะ
โอ้จับเข้าปากเด้อ
ความพัฒนาเพิ่นมีหยังแหน่
หืม
พัฒนาการพัฒนาอามีมีหยังแหน่
หนึ่ง
หนึ่ง
เริ่มงอแงละ
อ่าฮะ
เออ
เอาแต่ใจสอง
จงใส่ได้แน่แม่สองเพลงเนาะเฮ้ยหมู่ยานเพลงเข้า
สองไม่ได้สอง
สองฮะ
ต้องปิ่นปากมาทางนี้
ก็บ่เป็นอย่างปานใดได้แหละกับพัฒนาการก็คือแบบความเองแล้ว
ความเอง
นั่งเองความเองนั่งเองเพิ่นก็เข้าหกเดือนก็พอดีแบบความเองนั่งเองเลย
อืม
อ่า
แล้วก็สี่
ยัง
กินข้าว
กินข้าวมื้อแรกมื้อนี้เนาะทุกคนเนาะ
เออ สรุปไผเป็นแม่เนี่ย สรุปไผเป็นแม่นะบ่จักเลย
เออกินข้าวมื้อแรกมื้อนี้เนาะทุกคนเนาะกินข้าววันแรกอืมเฮ็ดกระบาบลูกสันเนาะลูกเนาะเบิดเลยความงามเนาะลูกเนาะหัวล้านคืออาเลยวะ
มุดมัด มุดมัดหัวบ่ได้ล้านแต่หัวหัวเหลื่อม
มันอันเดียวกันจะบ่
หน้าผากสวดคือกันเลย
อืมบ่ต้องไปซีดอันฟิลเลอร์เนาะทุกคนเนาะ
แม่
ซีดมาเองเลย
มีแต่ มีแต่ไปผ่าออกเท่านั้นแหละมันสวดโพด
เออ เดี๋ยวไปซีดออกบ่ซีดเข้าเนาะโอ้ยเฮาสิพักคลิปไว้ก่อนถ้าอาหารมาแล้วสิถ่ายจักหน้อยหนึงเนาะทุกคนเนาะเพราะเพิ่นเปิดเพลงอยู่ฮ้านแม่ตียานติดลิขสิทธิ์เนาะถ้าติดนี่ปิวได้นี่ยันปิว
พูด ดีขนาดเลย
โอเค
สรุปอามี่เป็นลูกใครเนี่ยอามาคุณแม่ชื่นใจมีคนเอาอามี่ช่วยเนาะ อ้าวอยากว่าวนี่
อาหารมาแล้ว
ว่าว ว่าวเร็วจับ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 เดี๋ยวนี้พัฒนาการเพิ่นไปไกลได้อยากจับได้
หน้าตาจริงจังแฮงเลย
เบิ่งซบเพิ่น
อาชิม
มาสิมาซิมสปาเกตตี้ขี้เมาร้านอาของเราเองค่ะ
เมนูประจำ
เมนู
ประจำ
อืมแซ่บคือเก่าแซ่บแซ่บ
นี่ทุกคนอาหารเฮาข้าวผัดเนาะทุกคนเนาะผัดสปาเกตสปาเกตตี้ขี้เมาอุ้ยขอโทษนะทุกคนนะแล้วก็เป๊ปซี่นะทุกคนเป๊ปซี่เย็นๆกินหาอลันเนาะอลันยังไปจูดรถให้ลูกค้ากุ้งเน้นๆโอเคขออนุญาตกินก็เด้อพี่น้องเด้อยังสิพากันไปเลาะลาวเจริญต่อได้นี่แต่ขอกินข้าวก่อนเนาะอืม
พูดสิ
เอาพอแล้วโอเคเนาะทุกคนพักคลิปไปก่อน
ตอนนี้เออแมทนีอามี่มาเราเจริญเนาะเราสิมาซื้อแนวกินเมื่อว่าจังไหนไปเลย
ไปละ
มาจึงจ่ายก็ได้ไปเลยย่างคือทางนี้เด้อนี่อามี่มาแล้วเรา
ฮะทุกคนเฮาฝากอามีไว้นำอาโอเฮาสิมาเบิ่งของกินอยู่นี่อยากอยากกินอยากกินต่ำถ้าร้านตะดนแหละมาจังเอาเด้อ จดไว้โลดมาจังเอา เฮาสิมาเบิ่งร้านตำที่เฮาเคยกินว่ายังบ่ อุ้ย จับกล้องหน้าติเฮ้ยมันจังเห็นนำกัน
สุภาพ
เฮามากับเวียดเนาะทุกคนเนาะ อ๋อบ่มีแล้วเฮ้ย เขาปิดแล้วโมงนี่ค่ะ
จับมา
ไปกับเธอได้มาแล้วก็ผากรถเลยเด้ เลาะซะ
เลาะร้านไหน ร้านตำเราปิดแล้ว
ทุกคนแม่ตีกำลัง สับสนกับกล้องเฮ้ยมันคือเป็นแบบนี้เลยจ้า
จากแล้ว
เอ้า
ปิดไปเลยนะแม่
ฮ้านฮ้านปิดไปเลยทุกคน เรามาทำอะไรที่นี่ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรให้เรากินเลย ปิดหมดแล้วกลับเสื้อเฮ้ย <laughs> ไป
อันนั้นก็ประจายแม่นบ่
ฮะ
บอกเขาส่วนจะจะเหิงอ่ะ
เอา มันก็บ่อยากพิมพ์นี่แหละ
มันจะกินได้แบบนี้
โอเค ทุกคนเฮาบ่ได้กินอย่างซ้ำ <laughs> มันไม่มีได้ทั้งหน้าเนี่ยบ่แม่นเนาะได้จี๊ดจ๊าดฮะเดนี่นี่ ฮ้านไอ้ที่ขายยำค่ะบ่มักบ่ เด้
น้ำมันขายก่อน
บ่เขาขี่ออกมาแล้วก็ถามเรา โอเคเนาะทุกคนเนาะเฮาสิไปเอารถ นี่ทุกคนสรุปเฮาได้ฮ้านยำเนาะทีแรกว่าสิมากินตำได้กินยำซ้ำเพราะว่าฮ้านตำทางในปิดเบิดแล้ว แล้วเฮาก็ได้สั่งดาดเนย นี่ แต่บ่ทันได้ดาดเนาะกำลัง นี่ อ่ะ ทุกคนตอนพามาตอนนี้เฮาก็ได้ขึ้นมาฮอนฮานาโอแล้วเนาะ อามีเพิ่นตื่น คิดว่าอามีสิบ่ตื่นคือสิแม่นเพิ่นฮ้อน ฮะ เออน่าจะแม่นเฮาได้ดาดเนยอลิตาจำให้เบิ่งแน่ ดาดเนย แล้วก็ยำทะเลปูม้ากับกุ้งนะจ๊ะบ่เอาปลาหมึก เฮาบ่ได้กินเนาะ ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งเนาะค่ะ เป็นตะกินบ่บ่ปิ่นกองหลังสาว เออ <laughs> กองหน้าไปเลยนี่
แดงเฉียบ
แดงเจี๊ยบเลยอามีเบิ่งอามีงง
ไปฮอดบ่สิบนาที
ฮ้อนหั่นแหละ
บ่ฮอด
เพิ่นเล่นเกมกันสิบนาทีแล้ว
บ่ฮอด
<laughs> ยังเถียงกันอยู่เนาะ
ตอนอามีตื่นหั้นนะ
เออบ่ฮอดซ้ำนะ เฮาขออนุญาตกินก่อนเนาะทุกคนเนาะสิได้กินจักโมงเลยนี่ลูกก็ตื่น ให้ลิตากินท่า น้ำลายแตกเด้ มันบ่โฟกัสสาว เออเอาเอาเอาเฮ็ดโอเคเออ
เรื่อง
เออเอากุ้งตัวน้อยแล้วมันบ่โฟกัส โอเคเอาขออนุญาตพักคลิปไว้ก่อนเนาะทุกคนเนาะขออนุญาตกินก่อนอารันยังบ่มาป่านนี้ดึกละสิบโมงละ ว่าสิบ่อยากเมื่อดึกดึกเลยเด้นี่
ฝ่ามือลั่นเท่าไหร่ก็
หกร้อย <laughs> ไม่คุ้มเลยแก โอเคพักไว้ก่อนเนาะทุกคนเนาะ